สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆยังเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะเอารถมา เซลล์ลดราคาสักคันนะฮะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Isuzu นะครับ Isuzu ดราก้อน เพาเวอร์ ปี สองห้าสี่สี่ นะครับหรือว่าปี สองพันหนึ่ง นั่นเองเป็นตัวท็อปในรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะฮะแต่เป็นปั๊มสายแล้วนะครับเป็นตัวกระจกไฟฟ้าแล้วก็ได้กุญแจรีโมทด้วยนะฮะสภาพรถจะเป็นอย่างไรเรามาชมกันนะฮะคันนี้มาชมได้นะฮะ เดินตามมาเลยนะครับ นะฮะมาดูสภาพบอดี้นะครับสีรถเนี่ยเดิมบางนะครับสีรถค่อนข้างเดิมบางมากนะฮะ นะฮะมาดูทางนี้นะครับด้านข้างก็จะมีคิ้วพวกนี้นะครับค่อนข้างครบทุกอันนะฮะนี่ครับ นะฮะครบหมดทุกเส้นนะครับแล้วก็ภายในนะครับมาดูภายในกันนะครับคันนี้ ภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเบาะกำมะหยี่นะครับผมนะฮะเบาะกำมะหยี่นะครับนี่นะครับเบาะกำมะหยี่สภาพสมบูรณ์นะฮะแล้วก็เบาะแคปไม่มีฉีกขาดนะฮะ นี่เบาะแคปไม่มีฉีกขาดนะครับ อ่านะครับเรือนไม้ก็จะเป็น ไม้ขาวนะครับเรือนไม้ขาวนะฮะ นะนี่นะครับแล้วก็เป็นกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าด้วยแล้วมีไฟตัดหมอกในตัวด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับนะฮะ อ่ะ อ่ะโทษทีนะฮะผมถือมันผิดอันนี้กุญแจของเขาเป็นธรรมดาแต่ลบเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกอยู่นะครับผมนะฮะความเดิมมาดูความเดิมคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะฮะเห็นไหมครับความเดิม เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับ อ่านะครับ วันนี้อาจให้ลูกสาวนะฮะคนเล็กถ่ายให้อาจจะ มุมมองอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะมาดูนะฮะมาดูด้านข้างทีนี้มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างฝั่งด้านนี้นะครับเดิมๆบางๆนะ มีซุ้มยางกันสาดเรียบร้อยนะครับนี่นะครับซุ้มยางกันสาดนะครับเห็นไหมครับ นะฮะมาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับผมมาดูทางด้านท้ายนะครับมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะนี่นะครับเดิมๆนะครับชายท้ายตรงนี้นะครับไม่มีผุสภาพสวยนะครับ นะครับนี่นะครับฝั่งนี้เดิมๆนะครับ อ่ะนะครับมาดูฝั่งด้านนี้กันทีนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เดิมบางนะครับเดิมบางนี่ครับสติ๊กเกอร์โอเคยังอยู่นะครับ นะฮะสติ๊กเกอร์โอเคยังอยู่ฝั่งนี้ก็เดิมบางนะครับ ส่วนภายในฝั่งด้านนี้นะครับก็คอนโซลสวยนะครับคอนโซลสวยนะครับคอนโซลค่อนข้างสวยมาก ไม่จอติดเกจนะครับผมนะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะส่วนความเดิมนะครับส่วนความเดิมนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับดูเม็ดอาร์คนะครับ ดูเม็ดอาร์คฝั่งด้านนี้นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนเดิมๆนะครับผมนะ เม็ดอาร์คเดิมๆหมดทุกเม็ดเลยนะครับ อ่านะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนห้องเครื่องนะครับ อ่ะมาดูห้องเครื่องนะฮะ ตามมาทางนี้นะครับตามมาทางนี้นะครับ นะฮะห้ามห้ามเกามือนะครับเดี๋ยวกล้องมันจะสั่นจับนิ่งๆนะครับผมนะฮะ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แต่เป็นปั๊มสายแล้วเพจเดิมคานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับนะฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์พวกนี้อยู่ครบหมดเลยนะครับ นะไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟซีนอนนะครับเนี่ยครับไฟซีนอน นะไฟซีนอนสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟตัดหมอกใช้งานได้นะครับปั๊มสายนะครับมาดูปั๊มสาย ปั๊มสายคันนี้เป็นระบบปั๊มสายแล้วนะครับซึ่งเดิมของเขาจะเป็นปั๊มไฟฟ้าตัวนี้เป็นปั๊มสายก็คือจะมีสายคันเร่งแล้วนะครับนะไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้า control นะฮะซึ่งนะครับลูกค้าเจ้าของเดิมแปลงปั๊มมาเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับมาดูนะฮะทีนี้ ฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะฮะยืนอยู่ตรงนี้นะมือกล้องนะนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ นะครับคันนี้ก็จะมีเสียงท่อนิดๆนะครับ ระบบแอร์ใช้งานได้หมดนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะฮะเครื่องยนต์ดีนะครับมาดูกำลังอัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกำลังอัดนะครับ นี่มาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์ดีนะครับผมกำลังอัดดีนะครับ สตาร์ทติดไม่ยากนะครับไม่ต้องเผาหัวรุ่นนี้นะครับมาดูหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม อ่ะนะครับ หม้อน้ำไหลเวียนเร็วดีนะครับน้ำไม่ดันนะครับผม นี่ฮะ อ่ะนะครับน้ำยาไม่ขาด นี่นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับนี่ครับปั๊มสายจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะครับเดี๋ยวเร่งฟังเสียงนะฮะ อ่านะครับ นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีปัญหานะครับอัตราเร่งดีแน่นอนเพราะเป็นปั๊มสายแล้วนะครับส่วนเล่มเอกสารมาดูนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าสี่สี่นะครับ นะฮะ เครื่องยนต์ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงม้าค่อนข้างเยอะนะครับ ภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ผลกรรมสิทธิ์ทั่วไปแล้วก็มีสีน้ำตาลดำก็คือสี น้ำตาลก็อยู่ในโหมดของขนส่งก็คือสีบอลทองนะครับแล้วก็สีดำก็คือตัวนี้นะครับ นะฮะ อ่ะ นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคานะครับผม นะฮะ คันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับลดราคาแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะลูกค้าต้องไปนะฮะเปลี่ยนของเหลวเอาแล้วก็มารับเองนะฮะสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้าเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับอยากที่จะดูรถตัวจริงคันนี้นะครับรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่าถ้าไม่มีติดนัดติดจองนะฮะท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจากราคาเดิม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจหารถใช้งานอยากได้อีซูซุนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ ติด